ละ 150 บาทครับเพื่อนๆใบละ 150 บาทนะครับสำหรับแบงค์50 โบราณแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแบงค์50นะครับ2ดาวนะครับรอ4นะครับเก่งเรื่องดวงดาวนะครับ สามารถคำนวณสุริยปราคาได้นะครับ จันทคราสได้นะครับนี่นะครับแบบนี้แบบนี้เลยนะครับแบงค์นะครับพระองค์เก่งมากเรื่องดวงดาวเลยนะครับ ใบละ 150 บาทเป็นแบบใหม่ไม่ผ่านใช้แล้วก็ที่สำคัญคือเรียงเลขนะครับ ตอนนี้นะครับมีไม่มากแล้วนะครับ นี่ก็คือพี่ไก่นะครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 20 ใบเรียงเลขนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะครับ ของพี่ไก่พร้อมเดินทางแล้วนะครับ และพี่ไก่นะครับได้ปิดเหรียญนะครับไปรษณีย์แบบนี้นะครับ ปิดแบบนี้ไปด้วยเลยนะครับ เหรียญไปรษณีย์แบบนี้ 10 บาทนะครับ เห็นไหมฮะเหมือนซองไปรษณีย์แบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะโรงพยาบาลกลางกรุงเทพที่เป็นรูปช้างแบบนี้นะครับ แล้วก็เหรียญที่เป็นอักษรอังกฤษแปลกๆแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปิดมาหลายรายการเลยนะครับ ตอนนี้พร้อมจัดส่งแล้วนะครับ ขอจัดส่งก่อนครับ